ผู้หญิงอย่างเราเรานั้นเรื่องความสวยความงามเป็นสิ่งสำคัญและเป็นอันดับแรกที่เรานึกถึงค่ะยิ่งเป็นเรื่องขนที่แขนขนที่ขาหรือแม้แต่ขนที่รักแร้สาวๆก็ไม่ยอมปล่อยผ่านต้องหาทางกำจัดออกให้หมดเพื่อจะได้มีผิวเรียบเนียนค่ะซึ่งในปัจจุบันนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ในการกำจัดขนออกมามากมายและผลิตภัณฑ์ที่ใช้ง่ายและกำลังเป็นที่นิยมอยู่ในตอนนี้ก็คือสเปรย์กำจัดขนนั่นเองค่ะ Cosmic Hair Remover Spray Plus Mousse กำจัดขนผิวเรียบเนียนกระจ่างใส Cosmic Hair Remover 100 ml หลังการกำจัดขนผิวจะเนียนนุ่มน่าสัมผัสกระชับรูขุมขน พร้อมลดความเข้มของสีผิวที่ดูคล้ำให้จางลงผิวเนียนดูสว่างขึ้นทันทีกำจัดขนง่ายแค่ใช้ Cosmic มูสเทพกลิ่นส้มหยุดกำจัดขนด้วยวิธีเดิมๆที่ทรมานได้แล้วจะทนเจ็บตัวไปทำเมื่อเรามีสิ่งที่ดีกว่าไม่ต้องโกนให้เจ็บอีกต่อไปไม่ต้องใช้แหนบดึงไม่ต้องใช้แว็กให้เจ็บตัวไม่ต้องเลเซอร์ให้เปลืองตังค์ให้ Cosmic ดูแลคุณเพียงแค่4ขั้นตอน เขย่าขวด ฉีดมูส รอเวลา เช็ดออก วิธีใช้ 1. เขย่าขวดมูส 1-2 นาที 2. ฉีดทิ้งไว้ 10-15 นาทีขึ้นไปใช้มือเกลี่ยให้ทั่ว ไม่ควรฉีดหนา 3. ใช้ผ้าหยาบๆชุบน้ำและเช็ดวนๆออกเช็ดขนออกเสร็จก็ล้างด้วยน้ำเปล่าย้ำว่าไม่ต้องฉีดเยอะมูสสูตรเจลสามารถเกลี่ยให้ทั่วขาได้ ผู้หญิงอย่างเราเรานั้นเรื่องความสวยความงามเป็นสิ่งสำคัญและเป็นอันดับแรกที่เรานึกถึงค่ะยิ่งเป็นเรื่องขนที่แขนขนที่ขาหรือแม้แต่ขนที่รักแร้สาวๆก็ไม่ยอมปล่อยผ่านต้องหาทางกำจัดออกให้หมดเพื่อจะได้มีผิวเรียบเนียนค่ะซึ่งในปัจจุบันนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ในการกำจัดขนออกมามากมายและผลิตภัณฑ์ที่ใช้ง่ายและกำลังเป็นที่นิยมอยู่ในตอนนี้ก็คือสเปรย์กำจัดขนนั่นเองค่ะ Cosmic Hair Remover Spray Plus Mousse กำจัดขนผิวเรียบเนียนกระจ่างใส Cosmic Hair Remover 100 ml หลังการกำจัดขนผิวจะเนียนนุ่มน่าสัมผัสกระชับรูขุมขน พร้อมลดความเข้มของสีผิวที่ดูคล้ำให้จางลงผิวเนียนดูสว่างขึ้นทันทีกำจัดขนง่ายแค่ใช้ Cosmic มูสเทพกลิ่นส้มหยุดกำจัดขนด้วยวิธีเดิมๆที่ทรมานได้แล้วจะทนเจ็บตัวไปทำเมื่อเรามีสิ่งที่ดีกว่าไม่ต้องโกนให้เจ็บอีกต่อไปไม่ต้องใช้แหนบดึงไม่ต้องใช้แว็กให้เจ็บตัวไม่ต้องเลเซอร์ให้เปลืองตังค์ให้ Cosmic ดูแลคุณเพียงแค่4ขั้นตอน เขย่าขวด ฉีดมูส รอเวลา เช็ดออก วิธีใช้ 1. เขย่าขวดมูส 1-2 นาที 2. ฉีดทิ้งไว้ 10-15 นาทีขึ้นไปใช้มือเกลี่ยให้ทั่ว ไม่ควรฉีดหนา 3. ใช้ผ้าหยาบๆชุบน้ำและเช็ดวนๆออกเช็ดขนออกเสร็จก็ล้างด้วยน้ำเปล่าย้ำว่าไม่ต้องฉีดเยอะมูสสูตรเจลสามารถเกลี่ยให้ทั่วขาได้ ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ